สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกรุ่นประหยัดสองหัวเตาขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดขอนแก่นได้สั่งเข้ามาอ่าเขาดูในทาง YouTube แล้วก็มีความสนใจขอบพระคุณมากนะครับที่ไว้วางใจร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเตาขนมครกตัวนี้นะครับสามารถทำเป็นหอยครกก็ได้นะครับอ่าหอยครกก็ได้ขนมครกโบราณหรือขนมครก ชาววังอะไรก็แล้วแต่ทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับเตา เบ้านี่นะครับจะเป็นเอาเป็นเบ้าเป็นอลูมิเนียมเบามือก็มีนะครับตาลูกศรนะครับสำหรับ คนที่ ชอบเบาๆเลยนะครับคุณผู้หญิงก็ใช้เบ้าตัวนี้ได้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ก็เตานี้ก็สามารถทำเป็นเตา ขนมไข่ก็ได้นะครับขนมครกสิงคโปร์ก็ได้ครับเพียงแค่เปลี่ยนเบ้าเท่านั้นเลยนะครับทีนี้เราก็มาดูว่าเราทางร้านตลาดไทยแก๊สมีอะไรให้มั่งครับมีหัวปรับสายแล้วก็ เดินสายเกรด เอ นะครับทนแก๊สทนน้ำมันนะครับ สายทนแก๊สทนน้ำมันนะครับแล้วก็วาล์วโยกวาล์วโยกข้อดีคือว่าเรารู้ตอนนี้ปิดนะครับถ้าเปิดก็ดึงหาเรานี่เปิดอันนี้ปิดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองแป๊บหนึ่งเราก็รู้เลยมองแป๊บอ้าวนี่ฐานะเตาเรามันเปิดอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าจุดอันตรายครับต้องดูให้มันสถานะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเพราะงั้นเราไม่รู้ถ้าเกิดเป็นแบบอื่นแบบหมุนเนี่ยเราไม่รู้ว่าแก๊สมันไหลออกมาแล้วนะครับแก๊สมันขังอยู่ในนี้เราเปิดจุดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นวาล์วโยกก็มองสังเกตง่ายและการเดินก็เดินง่ายครับเดินเป็นระนาบเดียวกันนะครับไม่ต้องใช้สามทางให้เกะกะอันนี้สวยงามนะครับ ครับทีนี้มาดูอุปกรณ์ที่ให้ก็มีฝาปิดนะนี่ตาลูกศรด้วยนะครับ จะปิดพอดีกับเบ้าเลยนะครับปิดพอดีกับเบ้าเลยนะครับไม่เกินนะไม่เกินแล้วก็ไม่ไม่ขาดนะครับแล้วก็ แผ่นกระจายความร้อนนะแผ่นกระจายความร้อนนี่สำคัญเลยนะครับก็จะช่วยให้ ไฟที่ออกมาเนี่ยเสมอนะและอย่างหนึ่งก็สามารถบังลมด้านบนได้นะครับเวลาลมเข้ามาช่องนี้นะครับก็ไม่โดนนะครับก็ไม่โดนนะครับอย่างลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนี่เตาเราก็มีขาวางให้เรียบร้อยเลยนะครับสังเกตว่าไอแผ่นลงไปเนี่ยจะไม่จะไม่ปิด รูไฟเลยนะครับนะใช้อย่างนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองไฟนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับแวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับลูกค้าสนใจก็ เข้า สั่งซื้อได้เลยนะครับร้านเราเนี่ยตลาดไทยแก๊สเนี่ยนะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยเราซื้อไปเนี่ยสามารถคุยกันทางไลน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งลูกค้านะครับเราไม่ทิ้งลูกค้าไม่ใช่ว่าได้เงินแล้วเราก็ ไม่สนใจลูกค้าเลยนะครับเราต้องดูแลลูกค้าตลอดถ้าเกิดลูกค้ามีปัญหาเราก็ต้องแก้ได้ครับไฟต้องออกมาเป็นแบบนี้เขียวๆเลยนะครับคุณลูกค้านี่ฮะไฟเขาสวยจริงๆนะครับไฟสวยๆอย่างนี้นะครับนี่ปรับอากาศนะครับถ้าปิดอย่างนี้ออกจะเปลวแดงๆอย่างนี้นะครับก็ต้องปรับให้มันออกฟ้าๆนะครับให้อากาศเข้านิดหน่อยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเวลาจะใช้แผ่นกระจายความร้อนก็ถ้าถ้าทำได้นะครับก็ ลักษณะอย่างนี้นะครับจะใช้แผ่นกระจายความร้อนนะครับถ้าเกิดกลัวจะตกใจพอวางแผ่นลงไปแล้ววางอะไรไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ย เราไปจุดแล้วตกกระจายเอานี้ดีกว่าครับจุดตรงกลางก่อนเลยนะครับแล้วก็วางแผ่นลงไป แล้วเราก็ค่อยมาปรับไฟแล้วก็ค่อยวางเบ้าลงไปลักษณะอย่างนี้นะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับ ช่องทางติดต่อก็ทางนี้แหละครับทาง Facebook ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับเราดูแลคุณลูกค้าตลอดเลยมีปัญหาโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับไม่มีวันหยุด มีแก้ปัญหาให้ได้นะครับสินค้าก็รับประกันคุณภาพครับ รับประกันคุณภาพด้วยนะครับมีรับประกันนะครับ แต่ว่าโอกาสที่มันจะพังยากนะครับเพราะว่าเราต้องลองก่อนก่อนส่งทุกครั้งนะครับให้คุณลูกค้า ทดสอบก่อนส่งทุกครั้งนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับตามเบอร์ข้างล่างที่ให้ไว้นะครับ